นี่ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ยิ่งใหญ่ที่เราจะได้โชว์ความหวานกัน
ใช่
โอ้
ใช่ครับ
อุ๊ย
เป็นอีเวนท์ที่ดีครับก็คือช้าง
<laughs>
Cold Brew Cool Club เขาก็จัดเขาเรียกว่า Club Championship
อืม
ปีนี้ 2024 นะครับก็คือเป็น
ใช่
อืม
อีเวนท์ที่เชิญชวนแบบทุกคนมาเล่นกอล์ฟกันเป็นคู่ครับ
อืม
มาไม่ว่าจะเป็นคู่แบบไหนก็ตามมาเล่นด้วยกันนะครับ
เพื่อนคู่รักได้หมดเลย
ถูกเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษไปตีกอล์ฟแบบ
นี่
Exclusive ที่ไหหนานครับผม
แต่เมื่อกี้บนเวทีนี้เจมาพูดเต็มปากเต็มคำว่า
ครับ
อะไรนะแฟนผมเออ
แฟนผมเนี่ย ยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
มันยังไงคะ
ก็มันก็เป็น
ความจริง
ความจริงครับผมก็พา
<chuckles> ก็ตอบแทน
เออ
แฟนมาตี พาน้องมาตีครับใช่
เออ เออก็เลยพาแฟนเข้าวงการกอล์ฟด้วยเลย
เออ
จริงๆก็มีครับคือด้วยความที่ว่าเราก็เล่นอยู่แล้วตลอดเวลาใช่ไหมครับเขาก็จะเหมือนแบบ
อืม
มีถามบ้างเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรตียังไง
อยากแบบว่าอยากเข้าใจสิ่งที่เขา
อยาก เข้าไปสัมผัส
อ
ชอบใช
ใช่ครับ
่
แล้วน้องพายลองไปตีแล้วเป็นไงลูกวงการกอล์ฟ
สองครั้งที่สอนไป
ก็จริงใช่จริงๆยังไม่เคยออกรอบยังไม่เคยไปสนามค่ะแต่ว่าลองแบบว่าตีเล่นๆดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นกีฬาที่ยากกว่าที่คิดมากๆเลยต้องใช้สมาธิเยอะมากแต่ว่าคุณครูเก่งค่ะ
อ่า เออ เออ อ่า
เขาเป็นครูที่ดีป่ะเขาพายเขาเป็นครูที่ดีป่ะ
เป็นครูที่ดีค่ะ
เออที่จริงทำไมเราเจมยอมสอนปกติเวลาคนเป็นแฟนกันก็จะไม่ค่อยสอนเรื่องขับรถสอนอะไรพวกนี้กลัวทะเลาะกันอะไรเงี้ย
จริงๆถ้าพูดถึงกอล์ฟเนี่ยผมอยากสอนคืออย่าใช้คำว่าสอนใช้คำว่าแนะนำดีกว่าครับอธิบายให้ทุกคนฟังว่าจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรอย่างงี้คือไม่
อืม ฮะ
เออ
ว่าจะเป็นเพื่อนๆคนไหนก็อธิบายได้ผู้ใหญ่หรือท่านไหนเราก็จะยินดีอธิบายอยู่แล้วครับแต่ถ้าพอเป็นน้องเนี่ยหลายๆคนมองว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวคนที่เป็นแฟนเนี่ยจะมองว่าจะทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วไม่ครับคือผมว่าน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นด้วยซ้ำ
อ่า อ่า
ไม่มีหยุ่มกันเลยใช่ไหมคะ
เอาอยู่
ต้องถามเขาเวลาผมอธิบายสมมติแบบ
อ่าเป็นไง
เออน้องพาย
พายพายมีบ้างไหมพายมีบ้างไหม
อย่ายุ่งนะ
น้องพายเหมือนมีอะไรในใจอยากจะพูดลูก
จริงๆอยากหยุ่มไหมคะ
บางทีเวลาคือเวลาตีอะค่ะมันต้องใจเย็นๆบางทีหนูก็จะแอบใจร้อนนิดนึงแล้วเขาก็จะแบบแก้อยู่นั่นแหละบางทีก็มีความอยากหยุ่มนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรเข้าใจค่ะเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ต้องเชื่อฟัง
อ่า อ๋อ เออ อ่าแล้วฝีมือเป็นไงลูกศิษย์ฝีมือเป็นไงคะพี่เจมส์
เราเก็บอาการใช่ไหมพาย
ดีครับคือเขามีทักษะเรื่องแบบ การออกกำลังกายการเต้นที่ดีครับเพราะฉะนั้นก็คือวงสวิงกอล์ฟก็คล้ายๆกันท่าเต้นท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราจัดระบบร่างกายได้
มี movement ที่ดี
ถ้ามี movement ที่ดีมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นเยอะ
เอออันนี้จะพาออกรอบเมื่อไหร่จะเริ่มพาออกรอบเมื่อไหร่
ต้องถามเขาว่าเขาพร้อมจะออกรอบเมื่อไหร่
เออ
ก็
พร้อมไหมคะพาย
ยังกลัวๆอยู่นิดหน่อยค่ะ
ครับ
แต่ขอเวลาอีกนิดนึงค่ะ
ครับแต่ตีโอเคครับวงสวิงค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็เป็นคนที่อย่างที่บอกใจเย็นครับ
เออ
อ่า
ใช่
เออ
ใส่ใจเนาะ
ครับผม
ครูเขาใส่ใจแล้วก็
ก็ดีใจที่ถ้าเขาอยากจะมาตีด้วยเพราะมันก็ทำให้เราได้แบบไปตีกับเขาด้วยมันก็เป็นเรื่องดีครับ
รู้สึกไงที่เขาอยากมาอยู่ในสัมผัสโลกของเรา
รู้สึกดีรู้สึกดีใจที่เขาเปิดรับกับสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็อยากจะทำอย่างนั้นเช่นกันอะไรที่เขาชอบเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบให้เวลาซึ่งกันและกันต่อให้เราไม่ทำในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเราก็ควรจะเรียนรู้เปิดโลกดูไปกับเขาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีอะไรต้องเรียนรู้ใหม่บ้างไหมกับของน้องที่เราต้องเข้าไปสัมผัสอยู่ในโลกของน้องบ้าง
เรียนรู้กันอีกไหม
ก็มีเรื่องของ เพลงใช่ไหมเพลงแล้วก็วงดนตรีอะไรอย่างงี้น้องก็ชอบวงดนตรี
อ่า เออ
เออ
ชอบบอยแบนด์เกาหลีอะไรอย่างงี้
อ๋อเราตามไปติ่งเงี้ยเหรอ
นี่ไงเราต้องเรา
คือเราก็ต้องรู้ว่าเขาคนนี้เป็นใคร
อ่
อ๋
วงชื่ออะไร
า
อทำกันบ้าน
เออ
อย่างตอนไปเกาหลีก็เขาอยากไปเที่ยวที่ไหนที่มันเป็นเราก็ไปอะไรอย่างเงี้
ตามรอย อ่
อ่า
ยให้เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขครับ
า
เรามีต้องแบบเป็นหนึ่งในบอยแบนด์บ้างไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
มันเป็นหนึ่งในบอยแบนด์
แบบว่าเป็นหนึ่งในบอยแบนด์
อ๋อเขาได้ทรงได้อยู่นะคะเขา
เอ
อ่
เต้นร้องเก่
อหนู
า
งค่ะ
เมนอะไรน้องพาย
แต่ หนูชอบ NCT ค่ะ
อ่าเอาเพิ่งมาไทยด้วยนี่
แบบนี้ถ้ามีคอนเสิร์ตพี่เจมส์ต้องไป
ใช
เออ
่ไปดูมาค่ะ
ไปดู แล้วพี่เจมไปด้วยไหม
ต้องพาพี่เจมส์ไปด้วย
ถ้ามีตั๋วก็ไป
ใช่แต่แบบว่าจองไม่ได้ก็เลยแบบไม่ได้ไปแต่เขาพูดตลอดเลยค่ะว่าเขา
อ๋อ
ครับ
อยากไปด้วยถ้ามีโอกาสเงี้ยก็ต้องขอบคุณเขาเพราะว่าเขาก็เหมือนพยายามเข้าใจในสิ่งที่เราชอบเรา
ใช่ใช่
เออ
เองก็อยากจะเข้าใจในสิ่งที่เขาชอบเหมือนกันก็แบบ
ครับ
คือพี่เจมส์ก็พยายามศึกษาว่าศิลปินมีใครชื่ออะไรยังไงอะไรอย่างนี้
ต้องจำไว้บ้างครับคนสองคนก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยจำได้
อ่าอ่ะอย่างเมนวง NCT น้องชอบใคร
พูดนะ
เออ
บอกนะชอบ
ได้อุ๊ย
เออ
น้องมาร์คครับผม
อ่า
ใช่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 
นี่นี่นี่
เนี่ยรู้จริง
เออเห็นไหมล่ะ
เก่งมากเยี่ยม
ครับ
เออ
ออก step หรือยังพี่เจมส์เริ่มออก
ขอบคุณครับ
step แบบดู
เออ
ยัง
คลิปดูอะไรเริ่มปึ๊บปั๊บ
เออเดี๋ยว
ยังครับ
ปึ๊บปั๊บ
ยัง
ยังเหรอ
แต่เขาได้เคป๊อปเก่าๆนะคะ
อ่
เห
เขารู้จั
า
รอ
กอยู่นะ
แต่อย่าง
ไซเหรอฮะกังนำอ๋อ
sorry
sorry อ๋อ
อย่างเขากรีดหนุ่มๆแต่เขา
รุ่น นั้นเลย
เจเจ
กรีดหนุ่มๆคนอื่นนี่คือเราโอเคใช่ไหมเผื่อ
ใช่
แบบมีแอบหึงแอบ
แบบผู้ชายบางคนอาจจะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงผมเหรอครับไม่เลยครับคือ
เออเขาแบบปลื้มหนุ่ม
เราเห็นเขาแบบนั่งดูแล้วเขาแบบมีประกายอ่ะอันนั้นน่ะคือสิ่งที่เราอยากเห็นมากกว่าคือ
อ่า
ให้เขามีความแบบ อยู่กับเราแล้วเขาเป็นตัวของเขาเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะดูหรือทำอะไรก็ตามคือผมว่าอันนั้นคือเสน่ห์ของการที่แบบเราได้รู้จักกันครับ
เออ เออตา
ๆเพราะอย่างโบอย่างเงี้ยเขายังงอนเลยที่แบบอเล็กชมอาหารว่าเอออะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบบางคู่ก็เลยอาจจะ
แบบงอนไหม
ไม่ครับไม่เรารู้สึกว่าแบบเราพยายามเข้าใจดีกว่าอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แล้วแต่คู่ครับไม่ไปคอมเมนต์ตรงนั้นดีกว่าใช่
เออมันมีอะไรที่แบบคิดต่างกันไหมเห็นไม่ตรงกันบ้างไหมเจมส์
เออ
มีไหมครับ
อืม ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบเรื่องใหญ่ขนาดนั้นนะ
อืม
อ่า
มันเหมือนเป็นการ
มีถึงมีก็คุยกันครับ
เถียงกันสนุกสนุกมากกว่าใช่
เออ
ถึงมีก็จะมานั่งแบบถกเถียงกันคุยกันแบบ
ไม่ได้
โอ้
สนุกสนุกว่าเอ้ยแบบ
อ๋อแล้วแบบสนุก
แล้วสุดท้ายเรา ใช่สนุกครับว่าแบบคุยกันว่าแบบเอ้ยแบบมันอย่างเช่นคำนี้อ่านว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีเราก็มีคุยกันบ้างมีอธิบายคุยกันไปคุยกันมาก็เป็นการดีเบตกันให้แบบเอ้ยโอเคจบก็จบ
ออกความคิดเห็นเออ
ใช
ใช่
จริ
่
ใช่ครับ
งๆแบ่งเวลากันยังไงคะลูกตอนนี้หรือว่าส่วนใหญ่ก็ทำงานด้วยกันได้เจอกันบ่อยอยู่แล้ว
เออ
อืมช่วงนี้หนูจะแบบถ่ายละคร
ใช่
อืม
เยอะนิดนึงค่ะใช่แล้วก็แต่ว่ามีการแบ่งเวลามาเจอกันตลอด
ใช่ครับ
อืม
ใช่
หมายถึงพาไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยกัน
เออ
ใช่ครับ
ค่ะก็อย่างน้อยหาเวลาสัปดาห์ละวันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราได้
วันสองวันถ้ามีโอกาสก็คือไปเจอเขาทานข้าวเย็นก็ไปอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่ว่าแบบ
เออ
ไม่ได้บ้านไม่ได้อยู่ไกลกันมากอะไรเงี้ยไปเจอกันได้หรือไม่ก็บางทีก็มาเจอกันที่บ้านผู้จัดการ
เออ
อืม
เออ
เป็น activity ที่เคยทำกันอยู่แล้วเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เพราะ
ก็เป็นอะไรที่เราแบบอย่างน้อยเราได้เจอเขาตลอดต่อให้แบบยุ่งก็หาเวลาให้กันและกัน
อา แล้วเวลาแบบไม่เจอกันนานๆอะไรเงี้ยต่างคนต่างทำงานหนักอย่างเงี้ย
ครับ
โมเมนต์อ้อนมีไหมคะน้องเจมส์
มีครับมี
เราอ้อนเขา
ใครวะ
ก็ทั้งคู่นะครับ
เอ้ย
ก็ แบบโทรแบบอยากคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยสนุก
เอ
อา
อะไร
อ
เสียงสองก็มา
อย่างเงี้ย ใช่
<chuckles>
อ๋อไม่ต้องไปถ่ายแล้วอ๋อโอเคโชคดีนะครับคิดถึงอะไรอย่างงี้มีครับ
เออ
มีครับมี
น้องพายเสียงพี่เขาเปลี่ยนไหมตอนเวลาเขาอ้อนเราเราจะรู้เลยไหมว่าเอ้ยอันเนี้ย
เออ
แบบเออ
อ้อนแล้ว
เปลี่ยนค่ะเขาก็อ้อนนะคะเขาก็มีเสียงสองแบบเสียงเล็กๆน่ารักของเขา
เออ แล้ว
จริงๆเล็กกว่าเมื่อกี้ที่เขาทำด้วย
ว้าว
<laughs> เออ
พระพายมีไหมอ่ะพระพายก็เสียงเล็กอยู่แล้วนะ
เอออย่างพายมีเสียงสองเสียง
มีค่ะมีหนูว่าจริงๆมันปกติสำหรับทุกคู่แหละเนาะที่แบบ
ต้องมีเสียงสองอีกไหม
อืม
บางทีเราก็อยากแบบอ้อนใครสักคนอะไรอย่างงี้ก็
เออ
พายเสียงหวาน
มี moment แบบนี้ค่ะ
เหมือนเออเหมือนต่างคนต่างเป็น safe zone กันไหมคะมันดูเหมือนแบบคู่เราแบบเป็น feel แบบ
เออลงตัวมาก
ครับรู้สึกอย่างนั้นนะรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับเขาได้ไปทำกิจกรรมแล้วรู้จักหรือคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกปลอดภัยจริง
แต่ชินแล้วเนาะทุกวันนี้เพื่อนแซวเรื่องความหวานความอะไร
หรือว่ายังเขิน
ก็ดีใจครับใครแซวก็ดีใจเรารู้สึกแบบ
เออ
เวลาสมมุติอย่างเมื่อกี้ในงานทุกคนก็แซวเราก็รู้สึกแบบ
เออ
เขาคง happy ที่เห็นเราเจอคนที่แบบเราอยู่ด้วยเรา happy อะไรอย่างเงี้ยครับแค่นี้ก็ถึงแซวยังไงก็ยังเขินไปตลอดแหละครับ
เป็นหนุ่มคลั่งรักเนาะหลาย
เออ
ๆ คนบอก
เออ
ครับ
เป็นหนุ่มข้างรักไปแล้วค่ะ
ดูคลั่งรักมาก
ใช่ก็ผมก็ยอมรับมาตลอดครับว่าจริงๆพอถึงเวลาได้มีโอกาสได้รักจริงๆอะเราก็รักให้สุด
เฮ้ย เออ อ๋อ
ให้สุดทุกอย่างที่เรามีครับคลั่งไม่คลั่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรามีอะไรเราก็ให้เขาให้ได้มากที่สุดครับ
แฟนๆก็บอกได้เห็นเจมส์ในอีกมุมมองหนึ่งเลยพอ
นี่มุมมองเออมุม
หนูยืนเฉยๆสวยๆเลยลูกหนูม
มีความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
งแล้วตอนนี้หนูยืนเฉยๆสวยๆเลยลูก
พายยืนพายยืนเฉย
เออ มงลงมากตอนนี้
ค่ะ แบบเขาพูดเหมือนหนูไม่อยู่ตรงนี้เลย
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
เราอะมงลงมากพลอยไอ้พาย
ขอบคุณค่ะ
เออโอเค
เออ อ่ะเดี๋ยวผลงานปีนี้มีอะไรบ้างของเจมส์
จ้ะ
ผมมีละครเรื่องน่านฟ้าชลาลัยครับ on air ช่วงน่าจะกลางปีนี้ครับแล้วก็
ค่ะ
มีงานอื่นๆบ้างมียูทูบมีนู่นมีนี่ที่กำลังทำอยู่เหมือนกันครับผมใช่
อืม จ้ะ
แล้วปีนี้รับละครได้อีกไหมเจมส์
ถ้ามีโอกาสก็จะรับครับผมถ้ามีแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดกล้องครับก็น่าจะผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่ตอนนี้
อืม ค่ะ อ่า
อ่ะอย่างของพายล่ะลูก
พายตอนนี้ปิดกล้องไป2เรื่องค่ะมีอุบัติรักเกาะสวรรค์แล้วก็รักหักหลังค่ะ
อืม เออ
แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำใจของเจ้าอยู่
อ่า
ใกล้จะปิดกล้องแล้วค่ะน่าจะประมาณพฤษภา
ค่ะโอเคได้ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
ขอบ
ะ
ครับ
คุณมากค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่ขอถ่ายรูป
ะ
ลูกอ่ะยืนคู่นิดหนึ่งลูก
หน่อยขอ